ไปกันเถอะ หยุดเล่นมุกแบบนี้ซะ ฉันน่ะใช้เคล็ดลับนี้มาก่อนนาย ฉันรู้ว่านายกำลังพยายามทำอะไร รุ่นพี่ครับ นายเป็นใคร ผมมาจากนานมู่เหมือนกันครับ ผมน่ะเคยเห็นรุ่นพี่มาก่อนครับ สำหรับผมเรื่องโรแมนติกแล้ว รุ่นพี่ควรรู้ว่าผมมองที่บุคลิกภาพไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ บุคลิกภาพเหรอ นายน่ะจริงๆแล้วควรจะรีบกลับบ้านไปซะ เธอดื่มมาหรือเปล่า
ดื่มแค่นิดเดียวน่ะ
เธอน่ะยืนตัวตรงได้อยู่ไหม
ได้สิ
เข้าไปในรถซะ ฉันต้องเคลียร์กับรุ่นน้องคนนี้ของฉัน ดูเหมือนว่าจะเมาจนไม่ได้สติเลยนะ เขาเดินตรงๆแทบไม่ได้เลย
ต้องการให้ฉันช่วยไหม
ไม่ ฉันทำได้นะ เธอเป็นคนงุ่มง่าม น่าจะเป็นภาระมากกว่าช่วยเหลือนะ
ระวังหัวเขาด้วยนะ
รุ่นพี่หวนอี้ฟ้านครับ มานั่งตรงนี้ได้นะครับ เข้าไปสิ
นายกำลังพูดกับฉันเหรอ
แล้วจะใครอีกล่ะ
ก็ได้
เขาคงจะอึดอัดน่าดูถ้าเธอไปนั่งข้างหลังกับเขา
นั่นอาจจะจริง นี่ฉันอยู่ พักผ่อนบ้างนะ โอเคไหม ครั้งหน้าก็อย่าดื่มหนักแบบนี้อีกล่ะ
เข้าใจแล้วครับรุ่นพี่อีฟาน
ฉันไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์ขณะท้องว่างเลย ขอบคุณนะ
ใครทำเบียร์สิบขวดล้มเหรอ ชอนซังนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะอารมณ์ไม่ดีในวันนั้น และไม่สนใจว่าใครจะกังวลอะไร
ฉันสงสัยจังว่าอะไรทำให้ซังหยานดื่มมากขนาดนั้น ฉันจำได้ว่าเห็นเขาดื่มตอนอยู่โรงเรียนมัธยม ณ งานเลี้ยงวันเกิดของเฮนรี่
อ่ากลับบ้านอย่างปลอดภัยนะเหวินอี้ฟ่าน ระวังทางกลับบ้านด้วย
นายจะกลับบ้านด้วยเหรอซังหยาน
ใช่แล้ว
ฉันกำลังจะไปทางนี้น่ะ ไว้เจอกันวันจันทร์หน้านะ กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะ นายเป็นอะไรนะ
ฉันรู้สึกเหมือนจะเป็นลม
เป็นลมเหรอ
ฉันยืนตัวตรงไม่ได้เลย ช่วยพยุงฉันหน่อยได้ไหม
ซังหยานนายเมาเหรอ
ฉันไม่แน่ใจ ฉันคิดว่ากระป๋องสีแดงคือโคล่าน่ะ
ฉันควรโทรหาแฮร์รี่เพื่อขอความช่วยเหลือดีไหม
ฉันไม่อยากรบกวนเขานะ
นายไม่อยากรบกวนพวกเขาแล้วฉันล่ะ ฉันคิดว่านายควรนั่งลงและพักสักหน่อยนะ ฉันจะไปก่อนนะ สามนาทีที่แล้ว ฉันจะไปแล้วนะ
โอเค เธอไปเถอะ ลาก่อนนะ
ซังหยาน นายลุกไม่ไหวเหรอ ให้ฉันพานายไปที่ป้ายรถเมล์ไหม